เลขคู่พลังเบอร์ หมายเลข สี่สิบสอง เลขนี้นะครับ ผมให้คำนิยามว่า พลังโรแมนติก เลข สี่สิบสอง นี้นะครับ เป็นเลขมงคลยิ่ง ดาวพุธรวมกับ สอง ดวงดาวจันทร์ รวมกันได้ หก เป็นดาวศุกร์ เขาเป็นคนใจเย็น มีจินตนาการกว้างไกล มีอารมณ์ศิลปะ ชอบกวีนิพนธ์ มีจิตใจละเอียดละอ่อน โรแมนติก มีความละมุนละไมในสายเลือด มีหัวทางประดิษฐ์คิดค้น สมองแจ่มใสมาก สู้ชีวิต เรื่องรักและการงานสำเร็จได้ดั่งใจ มีเงินทองไม่ขาดมือ ชีวิตประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มีมิตรสหายมาก มักเป็นที่รักแก่คนทั้งมวล แต่พอเป็นพลังงานในด้านลบนี่สิ เป็นคนชอบคิดมากกว่าทำ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้ว เป็นคนไม่ค่อยจะหนักเอาเบาสู้นั่นเองนะครับ สิ่งที่อยากจะเตือนคุณในการดำเนินชีวิต จงใช้ความสามารถที่มี สมองที่สร้างสรรค์ แสวงหาความร่ำรวย และความสำเร็จ อย่าเพียงคิดฝันแต่อย่างเดียว เลขคู่พลังเบอร์